แล้วถ้าเกิดเขามาพูดล่ะเขามาพูดเขามาทำให้เราเจ็บช้ำใจ เขาด้อยค่าเราเขาทำให้เรารู้สึกเหมือนเราไม่มีคุณค่า เขาทำให้เรารู้สึกเหมือน เหนื่อย ตรงประเด็นนะคะ เขาแค่เล่นในส่วนของเขา เขาแค่เล่นบทของเขา เขากำลังฉายบทละครของเขาให้เราดู เขากำลังเล่นละครในชีวิตเขาที่เขาเป็นตัวเอก ชีวิตใครคนนั้นก็เป็นตัวเอกในชีวิตตัวเอง เขาพ่นคำพูดออกมา เขาแสดงการวางตัวปฏิบัติกับเราอย่างไม่ให้เกียรติ ก็นั่นคือชีวิตเขา เขาเป็นตัวเอก เขาจะเล่นอะไรก็ได้ เราเป็นแค่คนดู เป็นแค่ผู้ชมการละเล่น เรากำลังดูละครของเขา เราดูละครฟรีนะคะ คิดแบบนี้ได้ปะ ยิ่งถ้าเป็นคนที่ใกล้มากๆ พี่เอ็มสวัสดีค่ะ ยิ่งถ้าเป็นคนที่ใกล้มากๆ เช่นสามี เช่น ผู้ร่วมงานหัวหน้าที่ใกล้ชิด เช่นพ่อแม่พี่น้อง เราได้ตั๋ว VVIP นะคะ ในการดูบทละครที่เขาเล่น เวลาที่เขาโมโห เวลาที่เขาไม่พอใจ เวลาที่เขาพ่นคำพูดร้ายๆใส่เรา เขากำลังเล่นละคร ของเขาให้เราดูอยู่ มองให้เป็นทีวีที่กำลังฉายหนังหนึ่งเรื่อง ให้เขาเล่นไป เขาให้ตั๋ว VVIP เลยนะ คิดให้มันเบา คิดให้มันสนุก คิดให้มันสบาย อย่าเพิ่งเอาตัวเองไปจุ่มในน้ำ เขาเล่นเรื่องของเขา เราอะ เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเรื่องของเขาอยู่หรือเปล่า ก็เขาเป็นพระเอกนางเอกในเรื่องของเขา เราก็ได้ตั๋ว VVIP ยิ่งถ้าเป็นคนที่ใกล้มากๆ นี่คือตั๋วชั้นหนึ่งเลยนะ ที่นั่งโซฟาพร้อมผ้าห่มพร้อมป๊อปคอร์น เขามาโชว์การแสดงให้เราดู คุณฟักแฟง คุณเป็นนางเอกอยู่แล้ว และใหม่จะบอกว่าเราคิดให้สนุกขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมคะ ในละครของเราอะนะ เป็นทั้งผู้กำกับ เป็นทั้งคนที่เล่น เป็นกองสวัสดิการด้วย เพราะต้องทำมาหากินเลี้ยงดูตัวเอง เป็นคน entertain เป็น marketing ให้กับตัวเองด้วย เราอะโคตรจะพร้อมทุกอย่างเลยในชีวิตเรา แล้วใหม่อะว่ามันสนุกมากกว่า เราเป็นผู้กำกับ เราเป็นคนเขียนบท เราเป็นแบบจัดแสงสีเสียงด้วยนะ เราแต่งตัวให้กับตัวเรา เราทำทุกอย่างเลยในชีวิตเรา เราก็กำลังเล่นละครเราอยู่ แล้วมันสนุกมาก เราไม่ต้อง fix หรอกว่าเราจะเป็นอะไร เป็นนางเอกบางทีมันก็น่าเบื่อ ไม่ได้บอกให้ทุกคนมาร้าย เป็นนางเอกที่มี character ที่มันหลากหลายก็ได้ วันนี้อยากจะเป็นผีบ้าผีบอก็เป็น วันนี้อยากจะเป็นแค่ตัวประกอบชีวิตนี้วันนี้ฉันอนุญาตให้ตัวเองมาเป็นคนสวน นั่งดูซิว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่ขับรถผ่านไปในระหว่างที่ฉันตัดหญ้าเนี่ยเป็นยังไง ทำให้มันสนุก ทำให้มันยืดหยุ่น ทำให้มันสบาย คนที่ ให้เรื่องให้คำพูดให้คนรอบตัวเนี่ยมากระทบกับเรา ไม่ใช่เขานะ เขาบังคับให้เรารู้สึกไม่ได้ เขาแค่เล่นในส่วนของเขา